ฟีฟ่าคะ อั่งเปาซองนี้ใครเป็นคนให้มาเหรอคะ ให้มาซะเยอะเชียว
พี่ตูนเขาให้มาน่ะ
พี่ตูนงั้นเหรอ ทำไมเดี๋ยวนี้เขาใจดีจังเลยล่ะ ฟีฟ่าคะ ทำไมคุณดูไม่มีความสุขเลยล่ะ
ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเขาใจดีหรอก แต่เป็นเพราะว่าพวกเราเปลี่ยนไปต่างหากล่ะ
พวกเราเปลี่ยนไปงั้นเหรอ
อร่อยไหมคะ
สวัสดีครับพี่ตูนพี่สะพ้าย
อ้าวฟีฟ่า นั่งก่อนสิ
ไม่เป็นไรหรอกครับพี่วันนี้ผมกับมะนาวพวกเราแค่ซื้อของฝากมาฝากให้พวกพี่ครับ
โถฟีฟ่า พวกแกก็มีรายได้อันน้อยนิด ทำไมต้องทำเป็นหน้าใหญ่ ซื้อของมาฝากพวกเราด้วยล่ะ
คาร่าพูดถูกแล้ว พวกเราก็ไม่ใช่ไม่มีปัญญาซื้อของพวกนี้สักหน่อย
ถ้าพวกพี่มีปัญญาเงิน200,000 บาทที่พี่ยืมพวกเราไปก็รีบคืนให้เราสิ
เอ๊ะนี่มะนาว แกพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
พี่คาร่าครับไม่มีอะไรหรอกครับพี่
ฟีฟ่า ฉันกับแกเราก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ความสัมพันธ์ระหว่างญาติของเราเงินแค่นี้มันจะสำคัญกว่าเลยเหรอ
พี่ตูนครับ หลายปีที่ผ่านมาเนี่ย พวกเราสองคนก็ลำบากมากจริงๆ ถ้าหากว่าพวกพี่สองคนสะดวกเนี่ย พวกพี่ช่วยคืนเงินมา
พอเถอะไม่ต้องพูดแล้ว ถึงแม้พวกแกจะลำบากสักแค่ไหน พวกแกก็ไม่ต้องมาหวังพึ่งอะไรจากฉันหรอก ไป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 กลับไปได้แล้วไป
ตูน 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 อยู่บ้านหรือเปล่า ตูน ตูน
อ้าว นี่พี่นพนี่ ตูนคะตูนคะ พี่นพลูกพี่ลูกน้องของคุณเขากลับมาแล้วค่ะ
ครับ เดี๋ยวผมจะรีบออกไปหาพี่เขาเดี๋ยวนี้เลย ส่วนคุณก็ไปตลาดไปซื้ออาหารทะเลเนื้อหมูเนื้อไก่มาเตรียมทำกับข้าวให้เรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปเรียกพี่เขาเข้ามานั่งรอในบ้านก่อน
อ๋อเดี๋ยวก่อนสิคะตูน คุณอย่าไปมือเปล่าสิคะ นี่ค่ะของฝากพวกนี้คุณเอาไปให้พี่นพเขาด้วยนะคะ
ครับ ใช่สิฟีฟ่า ฉันขอยืมเงินแกสัก5,000 บาทสิ
ทำไมล่ะ
นี่มันก็จะปีใหม่แล้ว ฉันอยากจะเตรียมอั่งเปาไปให้ลูกๆของพี่นพเขาน่ะ <laughs>
มะนาวรอผมด้วยสิครับ
ฉันคิดว่าเราคงไม่มีทางได้เงินที่พวกเขายืมเราไปกลับคืนมาแน่นอน
คุณดูนี่สิ เงินพวกเขาก็คืนเรามาหมดแล้ว
เงินที่พวกเขายืมไปก็คืนเรามาแล้ว งั้นแสดงว่าตอนนี้พวกเขาก็รวยแล้วใช่ไหม
รวยบ้าบออะไร เขาคงได้ข่าวมาว่าพวกเรามีชีวิตที่ดีขึ้น เขาถึงยอมคืนเงินนี้ให้กับพวกเรา ต่อไปพวกเราก็ไม่ต้องติดต่อเขาแล้วนะ
แบบนี้มันคงไม่ดีมั้งคะ ตอนนี้พวกเขาก็พยายามทำดีกับพวกเรา แต่จะว่าไปพวกเราก็เป็นญาติกันนี่
<laughs> ญาติงั้นเหรอ เขาคงแค่หวังจากความเป็นญาติ เพื่อหาผลประโยชน์ให้กับตัวเองมากกว่า คนเราไม่มีใครราบรื่นไปตลอดชีวิตหรอกนะ เดี๋ยวนี้ผมมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้ว เขาพยายามจะมาตีสนิทกับผม เพื่อหาผลประโยชน์ให้กับตัวเอง ตอนที่พวกเราลำบาก เขาเย็นชาใส่พวกเรา มองพวกเราด้วยสายตาที่เหยียดหยาม เมื่อก่อน ผมคิดว่าคนเป็นญาติกันควรจะไปมาหาสู่กันบ่อยๆ แต่เดี๋ยวนี้ผมเข้าใจแล้ว ถึงแม้ว่าจะเป็นญาติกันก็ตาม แต่เราก็จะต้องดูที่ความจริงใจด้วยเหมือนกัน คนเจ้าเล่ห์อย่างพวกเขาเนี่ยนะ ผมคิดว่าเราควรจะติดต่อกับพวกเขาให้น้อยที่สุด อย่าเพียงเพราะความสัมพันธ์ของญาติ ทำให้พวกเราต้องลำบากใจเลย
ใช่ค่ะ คุณพูดถูกแล้ว ฉันก็เบื่อแล้วเหมือนกันที่จะต้องไปมองเห็นสีหน้าของพวกเขา แล้วตอนนี้เราจะไปไหนกันเหรอคะ
เราจะไปบ้านพี่นพกันครับ
แต่ฉันได้ข่าวมาว่าบริษัทของพี่นพเพิ่งล้มละลายไม่ใช่เหรอคะ ถ้าเกิดเราไปหาเขาตอนนี้มันคงไม่ดีมั้งคะ
มะนาว คนเราตอนที่ตัวเองตกต่ำหรือว่าไม่สบาย เป็นช่วงที่เขาต้องการกำลังใจมากที่สุด ตอนที่เขาประสบความสำเร็จ เราอาจจะไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเขา แต่ตอนที่เขาตกต่ำที่สุด เราก็ไม่ควรไปตอกย้ำเขา ตอนนี้เราก็พอมีกำลังที่จะช่วยเหลือเขาได้ เราก็ลองไปดูว่าเราจะช่วยเหลืออะไรเขาได้บ้าง ไปครับ เราไปหาพี่นพกันเถอะ
ค่ะ